เมื่อพูดถึงรถบ้านหรือ motorhome หลายคนอาจนึกถึงความสะดวกสบายการเดินทางที่เป็นอิสระ และความสามารถในการพาคุณไปทุกที่โดยไม่ต้องกังวลเรื่องที่พักแต่เมื่อมิตซูบิชิก้าวเข้าสู่ตลาด motorhome รุ่นใหม่ ปี 2026 พวกเขาไม่ได้เพียงแค่นำเสนอยานพาหนะที่ตอบโจทย์การพักผ่อนเท่านั้นแต่ยังพัฒนาให้เป็นมิติใหม่ของการใช้ชีวิตบนท้องถนนแท้จริง Mitsubishi Motorhome ปี 2026 ได้ถูกออกแบบขึ้นด้วยความตั้งใจที่จะผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยดีไซน์สวยงามสมรรถนะที่มั่นใจ และความสะดวกสบายสูงสุดภายในรถคันเดียวไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทางสายแคมปิ้งครอบครัวที่รักการผจญภัย หรือแม้แต่นักธุรกิจที่ต้องการบ้านเคลื่อนที่เพื่อตอบสนองการทำงานมิตซูบิชิรุ่นนี้ก็พร้อมจะเป็นคำตอบที่ครบครัน เริ่มต้นจากรูปลักษณ์ภายนอก Mitsubishi Motorhome 2026 โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยเรียบหรูและดุดันในเวลาเดียวกันตัวถังถูกออกแบบให้มีความเพรียวลงมากกว่ารถบ้านทั่วไป โดยใช้หลักอากาศพลศาสตร์เข้ามาช่วยเพื่อลดแรงต้านลมทำให้ไม่เพียงแค่ดูดีแต่ยังช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานกระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ โดยได้รับแรงบันดาลใจจาก Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของมิตซูบิชิแต่ถูกปรับให้เข้ากับมิติของรถบ้านได้อย่างลงตัวไฟหน้าเลดแบบเมทริกซ์ช่วยเพิ่มความสว่างในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นการเดินทางกลางคืนในเมือง หรือการขับขี่ผ่านเส้นทางธรรมชาติ ที่มืดสนิทมิติด้านข้างเน้นเส้นสายที่คมชัด พร้อมด้วยหน้าต่างบานใหญ่ ที่ทำให้ผู้โดยสารมองเห็นวิวทิวทัศน์ภายนอกได้กว้างขึ้น อีกทั้งยังเสริมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่ 20 นิ้วที่ออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักและเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ระยะไกลด้านหลังของตัวรถก็ไม่แพ้กันมิตซูบิชิออกแบบให้มีความโค้งมนเผื่อหนาช่วยลดแรงลมปะทะและติดตั้งไฟท้ายเลดแบบแนวนอนที่ยาวเต็มความกว้างให้ความรู้สึกทันสมัยและโดดเด่นบนท้องถนนประตูเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ สามารถเปิดได้สะดวกทำให้การจัดเก็บอุปกรณ์เดินทางอย่างเก้าอี้ตั้งแคมป์เตาปิ้งบาร์บีคิวหรือแม้กระทั่งจักรยานกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบกล้องรอบคัน 360 องศาเพื่อช่วย ให้ผู้ขับสามารถจอดหรือถอยรถได้แม้ในพื้นที่แคบอย่างมั่นใจสำหรับสมรรถนะ Mitsubishi Motorhome 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถบ้านที่เน้นการอยู่อาศัยเท่านั้น แต่ยังถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทางที่ราบรื่น และทรงพลังขุมพลังขับเคลื่อนเลือกใช้เครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบชาร์จที่ผสมผสานระหว่างพลังงานน้ำมันเบนซิน และระบบไฟฟ้าทำให้ได้ทั้งกำลังสูง และการประหยัดพลังงานไปพร้อมกันเครื่องยนต์นี้ ให้กำลังมากกว่า 300 แรงม้า และแรงบิดสูงถึง 500 นิวตันเมตรทำให้แม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่ ก็ยังสามารถเร่งความเร็วได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะขับบนถนนราบหรือทางขึ้นเขาระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดถูกพัฒนามาเพื่อการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและต่อเนื่องขับสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร นอกจากพลังงานไฮบริดแล้วมิตซูบิชิยังไม่พลาดที่จะพัฒนาเวอร์ชั่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบสำหรับผู้ที่ต้องการลดการปล่อยมลพิษและใช้ชีวิตแบบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมรุ่น EV นี้ สามารถวิ่งได้ไกลถึง 600 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังงานได้ถึง 80%ในเวลาเพียง 40 นาทีทำให้การเดินทางไกลไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไปพร้อม ระบบการจัดการพลังงานอัจฉริยะที่คำนวณการใช้ไฟฟ้าทั้งภายในและภายนอกได้อย่างประสิทธิภาพ เช่น การใช้แผงโซลาร์เซลล์บนหลังคารถ เพื่อช่วยเสริมการชาร์จไฟในระหว่างจอดพักกลางแจ้ง ระบบช่วงล่างก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มิตซูบิชิให้ความสำคัญอย.